ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics ทู กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำทีมที่ใช้ในการไต่หอคอยธาตุน้ำซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกก็เติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Tower of Fantasy Ragnarok Tactics ทู Genshin Impact Ragnarok X Next Generation Ni no Kuni Cross Worlds และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างก็สามารถ add ไลน์ แอท PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับจริงๆในส่วนของตัวละครที่ใช้ในการไต่หอคอยธาตุน้ำเรียกว่าเป็นทีมพื้นฐาน meta ที่เล่นแบบปกติก็สามารถผ่านได้ชิลเลยนะครับแต่โดยส่วนตัว ไอ ดี นี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมไม่ได้เล่นทีมธาตุน้ำนะครับก็จะเล่นเป็นแอดทำให้ตัวละครธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีแค่ระดับ เอส เอส บวกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าตัว damage ใช้งานแค่ระดับ เอส เอส บวกแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส บวกอุปกรณ์ที่สวมใส่เนี่ยผมเอาอุปกรณ์ของแอดนะครับที่อัปเกรดดาวเต็มก็มาใส่ให้ก่อนแต่ยังไงค่า status ก็ยังน้อยอยู่ถ้าเทียบกับเป็นตัวละครเต่าที่เป็นมินิคือ M Attack น่าจะไปอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน แล้วนะครับให้ดูเฉยๆนะครับว่าตัวละครแค่นี้ก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะอ่ะตัว damage ก็เป็นเต่าอีกตัวที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นพิวนี่พิวนี่ของผมเนี่ยจะอยู่แค่ระดับ เอส เอส ไม่ได้ขึ้นระดับ mini boss ด้วยเนาะแล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่จะใส่เป็นอุปกรณ์ธาตุน้ำสีแดงนะครับแต่อย่างที่เห็นนะครับไม่ได้ทำการอัปเกรดดาวหรือในส่วนของสกัดเลยเนาะแล้วก็ตัวละครถัดมาที่ใช้นะครับผมก็จะใช้เป็น Angering แต่ Angering เนี่ยเป็นระดับ mini boss แต่ถึงแม้ว่าเป็นระดับ mini boss อาวุธ อี เอ็กซ์ ก็ยังไม่ได้อัพแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยจะใส่แค่สีส้มอย่างเดียวเท่านั้นเป็นสายเซตป้องกันส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจริงๆถ้ามี Stormy Knight นะมันจะค่อนข้างเล่นง่ายมากกว่าแต่โดยพื้นฐาน ไอ ดี นี้อย่างที่เกิดเป็น ไอ ดี แอด ก็จะไม่มี Stormy Knight ผมก็จะใช้เป็นกามกามก็จะอยู่ในระดับ เอส เอส บวกนะครับอุปกรณ์ที่สวมใส่ก็จะเป็นอุปกรณ์ธาตุดินที่เอามาจากหอชั้นที่แล้วหอธาตุที่แล้ว <laughs> ถอดมาจากกังขาเออแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหลักอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าใครมีไรธาตุใส่ให้เขาทุกชิ้นและอัปเกรดดาวด้วยผมว่าน่าจะผ่านด่านได้ง่ายมากกว่านี้อีกนะครับแต่ให้ดูแบบทีมพื้นฐานแบบนี้ก่อนในส่วนของการต่อสู้ระดับชั้นในแต่ละชั้นต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราเจอ monster แบบไหนสำคัญเลยก็คืออย่างที่เห็นนะครับทีมของเราเนี่ยจะไม่ถึกมากพอเพราะพลังทีมโดยรวมเนี่ยจะอยู่แค่ หกแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นฉะนั้นการปรับตำแหน่งเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากนะครับในการเล่นที่ผมจะแนะนำเลยก็คือเอาตัวหลักเนี่ยวางไว้ตำแหน่งที่สองนะครับตรงนี้หรือด้านบนทางด้านขวาส่วนแองเจลิงเนี่ยอยู่ทางด้านล่างนะครับ เพื่อให้เขามีเวลายื้อในการเก็บเกจเพื่อ heal ส่วนกามเนี่ยอาจจะสลับมาตำแหน่งหน้าหรือล่างหรือตรงกลางนะครับขึ้นอยู่กับว่าเออ monster ในด่านนั้นนะเป็นยังไงอย่างถ้าเราจะเน้นฆ่าแมงทองก็เอาเต่าสลับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้แองเจลิง อยู่ตรงนี้ แองเจลิงก็โดน damage ไปครับหมาก็โดน damage นิดนึง อาวุธเทพใช้งานนะครับแองเจลิงก็จะ heal บางทีถ้า heal ไม่ทันก็ จะเรียบนิดนึงนะครับ บางด่านอาจจะต้องกดเองนะครับแต่บางด่านก็ <laughs> อาศัยดวงเอาแล้วกันนะครับ แต่อย่างที่เห็นพลังไม่ค่อยเยอะ จริงๆพลังไม่ต้องถึงขนาดนี้ผมว่าก็น่าจะผ่านร้อยชั้นได้สบายนะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเต่าอยู่ในระดับไหน เพราะแค่มินินี่มันก็จะบวกพลังให้เยอะละ ถ้ามี เอ็ม วี พี ไปอีกนะครับ การต่อสู้นี่ก็จะโคตรสบายเลยนะครับ มันจะสู้ง่าย แตกต่างกันลิบลับ อืม ไปต่อนะครับ อย่างอันเนี้ย หมาโดน damage หนักอยู่ ถ้าในกรณีที่เอาวางหลังก็มีโอกาสรอดสูง แต่นี่ถือว่าดวงดีอยู่นะครับ ศัตรูติดแข็งไว และเราก็ฮิวไม่พัก ก็จะตีต่อไปนะครับ เรียบร้อย ขอให้ได้แองเจลิงเนี่ย มีจังหวะในการฮิว หรือว่าไลก้า ไม่ใช่กาม <laughs> มีจังหวะในการปล่อยน้ำแข็ง แค่นี้เราก็จะสามารถสู้ได้แล้วนะ ต้องดูด่านให้ดีๆนะครับ อย่างด่านนี้ ผมว่าอาจจะต้องเอากามอยู่กลางนะเนี่ย รอบนี้เดี๋ยวเราลองเอาเต่ายืนหน้า เอาแท้งยืนหลังนะครับ พอเจอ mage แสง ต้องมีตัวละครรับ damage นิดหน่อย แองเจลิง ถ้าเอาแองเจลิงไปรับ damage ก่อนก็น่าจะดีเหมือนกันนะ กามก็อาจจะยังไม่ตายนะครับ แล้วเราจะได้มีตัวแช่แข็งด้วย ชึบ การกดแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ หลับไป หลับ เติมเข้าไป แล้วก็เต่ายิง โอเคนะครับ น่าจะรอดอยู่ ต้องบอกกันเลยว่าหลับไม่พัก ง่วงสินะ ชั้นที่ เก้าสิบสาม ครับ รอบนี้เราจะเจอค่อนข้างเดือดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองปรับทีมเป็นแบบนี้ดูก่อน บาดยินหน้า เอาบาดไปรับ damage นิดนึง ยังจะเร่งได้ยื้อ แต่ติดสถานะนะครับตะกี้เจอดาบปัก ก็ยังไม่ติดอยู่นะ จริงๆเต่าต้องอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ยิงตัวข้างบน แม้ถ้ายื้อนานกว่านี้ เขาไปยิงพีแสงปุ๊บ อีกตัวหนึ่งก็จะเลือดเด้ง มันก็จะสู้ยากเนาะ ต่อมาฮะ ชั้น เก้าสิบสี่ ด่านนี้เราเจอเป็นแอดนะครับ อืม เดี๋ยวผมลองปรับเป็นแบบนี้ดูก่อน เอาเต่าไว้ตรงนี้เลย งั้นเดี๋ยวเจอเคาะกะโหลกนะครับ น่าจะเดี้ยง ต้องมานั่งเช็ค แต่ถือว่าดูดีนะ เต่าได้ยื้อนะครับ เต่าได้ยิง ขนาด เอส เอส บวกก็ <laughs> ยิงแรงมาก อย่างว่าอาวุธของดีนะครับ ต่อมาชั้นที่ เก้าสิบห้า ลองสลับแองเจลิงไว้ข้างบน เฮ้ย แช่แข็งได้แล้ว เต่าได้ยิงอย่างนี้ ได้เก็บนะครับ มีตัวล่อ ผมว่ารอบนี้น่าจะผ่านนะ มีตัวล่อ damage แล้วก็มีใส่หลับ ตีแมงทองแล้วก็บาดนะครับ ไปจบพีทก็เรียบร้อย อือหือ เราตายพอดีด้วยนะครับ <laughs> บาดเก็บ ต่อมาชั้นที่ เก้าสิบหก นะครับ ชั้นที่ เก้าสิบหก นี่ไม่ง่ายนะ บอกเลยนะครับ เจอเป็น อาร์ ทอสด้วย ลองปรับเป็นแบบนี้ดูก่อน หิวนะครับ แล้วก็หลับ เติมต่อด้วยหลับไปทีนึง แต่ตัวหลักตายไปเรียบร้อยครับ แต่ก็ยังมีเก็บเกรดได้อยู่ โอเค หลับใส่ หลับใส่ ต่อมาชั้นที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ศัตรูได้รับ M Damage มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด่านนี้เราจะได้เปรียบ แต่ด่านหน้านี่เราน่าจะเสียเปรียบ ลองกดไปก่อน ตำแหน่งเดิมเลยครับ กามนี่ทีเด็ดเลยนะ ขอแค่ได้แข็ง ชืบ ตะกี้เต่าจะตายแล้ว แต่ตายช้าตายไวก็เหมือนกัน ชั้นต่อมานะครับ ชั้นที่ เก้าสิบแปด จัดไป ทีมแบบเดิมเหมือนเดิมครับ ลองเช็คไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะฆ่าตัวล่าง จะได้ไปฆ่าดาร์กลอร์ด ถ้าได้จังหวะการเก็บ stack นะครับ แองเจลิงเปิด buff damage แล้ว บาไซรับอีกทีนึง เต่ายิงกระแทกนะครับ แล้วก็พิโอนี่ หลับอีกทีนึง โอเค เคลียร์ได้อยู่ ถือว่าสบายอยู่นะครับ ดวงดีด้วย จังหวะมันได้ ต่อมาชั้นที่ เก้าสิบเก้า ชั้นที่ เก้าสิบเก้า อ่ะ ลองทีมแบบเดิมนะครับ ได้เก็บเกรดอยู่นะ เก็บเกรดเพราะว่า buff ด่านนะครับ buff ด่านโกง เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านไม่ยากนะ เก้าสิบเก้า และต่อมาชั้นที่ร้อย อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดู เพราะศัตรูมีเด้งเลือดด้วย โอ้ได้ดูจากทรงแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเอาเต่าขึ้นบนก่อน ไหวไหมเนี่ย ต้องเอาอาร์ทอสให้ลง ใส่ลาไปทีหนึ่งนะครับ ผมว่าสำคัญอีกอย่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอาวุธเทพด้วยนะ อุปกรณ์เทพต้องมี ถ้าไม่มี ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ไหวนะครับ ตายไหมนะเอ็ดการ์ ไม่ขี่ด้วยนะครับ ขี่ก็วิคิง buff damage แข็งไม่รัวๆ เตายิง ฟืบ โอ้ ผ่านแบบฉิวเฉียดนะครับ ก็จัดตำแหน่งประมาณนี้เนาะ เราต้องยืนอยู่ให้ได้ก่อนนะครับ <laughs> สำคัญเลยก็คืออาวุธเทพนี้ฮะ เข็มขัดเตาสามารถขังศัตรูได้ สาม วิด้วยกัน ยังอยู่ที่เลเวลศูนย์อยู่ก็ยังสามารถใช้ได้นะ ส่วนของหลังจากที่เราผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ มารับกันดีกว่า ไม้เลือดนะครับ แล้วก็มอนทัดน้ำใช่ไหม แท่งเหล็ก อือหือ ของดี มอนทัดน้ำ ขอเป็นตัวละครที่เรายังไม่มีแล้วกัน สตอมมี่ไนท์ จัดไป เออ นี่ฮะ จะได้ตัวครบๆหน่อยนะครับ ก็ยังดี เหมือนได้ตามที่เราขอพอดีนะ <laughs> ก็ไม่แย่ ถือว่าไม่แย่นี่ฮะ นี่เลยครับตัวใหม่เห็นไหม ถ้าตัวไหนยังไม่มีมันจะเรืองแสงแบบนี้นะครับ อันนี้เราเพิ่งได้ ผมก็จะขาดอยู่แค่ Dark Lord อย่างเดียวเท่านั้นแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ นอกนั้นก็จะเป็นการเปลี่ยนคลาสเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนไปให้ครบก็น่าจะเก็บสมุดครบ แค่นี้ก็เดือดแล้วนะ ดูมนภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวหลักเป็น Knight กับเป็นนักธนู และเปลี่ยนตัวละครผู้หญิงนะครับ เป็นพ่อค้า เป็นโลก แล้วก็เป็นนักเวท น่าจะเต็มนะครับ เหลือ Dark Lord ตัวเดียว โอ้ ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำแนวทางในการตะลุยหอธาตุน้ำให้ผ่านถึงหนึ่งชั้นร้อย หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ด้วยตัวละครระดับ เอส เอส บวก <laughs> เพราะว่าธาตุน้ำมันก็ต้องเล่นแบบนี้กันอยู่แล้วเนาะ แต่ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับว่าเออตัวละครแค่นี้ก็สามารถผ่านได้นะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ